โอ้คงจะสู้ได้หรอก เดี๋ยวเรียกแมงกะพรุนมาช่วย แต่เรียกไม่ได้ เพราะว่ามีตีแล้ว อุ้ยกดผิด กินยาไปแล้ว อ๋อดีนะปรับปรับปรับเป็นเป็นยา มาดิ
เลือดโคตรน้อยเลย
มาดิ
มัดตูเลย
ดอกหนึ่งไปก่อนเลย
อุ๊ยทีเดียวตายเลยอ้าวงานเข้า <laughs>
หนักเลย
ดองแล้วนะ
โอ้ย
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ไปตรงนี้ก่อน
ไม่ได้ ไอ้นั่นโหลดสามพันเนี่ย สามพันสี่อ่ะ ขออีกทีหนึ่ง
ไม่ไปตรงนี้ก่อนไปอัพ อัพเวลทีหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่ะได้สามพันสี่อ่ะ
นี่ วาร์ปมาที
มั่นตกไปสามพันสี่นะ
ที่ไหนวะเนี่ย
ตี
วาร์ปมาที่
มันตกไปสาม
ผาสตอมวิว
ตกไปสามพันสี่นะ
มันสี่เองเดี๋ยวค่อยมาเก็บไปตรงนี้ไม่ตายหรอก นกหายไปไหนหมดอ๋อภาพยังไม่โหลด
นี่เหรอ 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 ไง ไง ไง
อ่าภาพยังไม่โหลดแป๊บนึง
ยังไงล่ะ ยังไง อูตี
เกือบดอง
เลือดเลย สบายมากเลยตี
หมดยังวะภาพมันไม่โหลดอ่ะ
หมดแล้ว
เพิ่งวิ่งไปเพิ่งวิ่งไปเพิ่งวิ่ง
ใครอ่ะ อ้าว ไม่มีอะไรเลย
อ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอ คุยกับไอ้คนนี้ แล้วตอบว่า
Oh, hello there.
ใช่สู้กับ
Stopping by.
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหันหลังไปก่อน จะได้ลุมลุมฆ่าตัวเดียว
โดนยำโดนยำโดนยำ
ตายตาย เอาตกไอ้ห่า
ตี
โอ้ยอะไรวะเนี่ยตกได้ด้วยเหรอเนี่ยตรงเนี้ย เอาโดนบุกด้วยมั้งเนี่ย
อุ้ยตาย ตายแล้วโดนบุกด้วย ดูดิ
เอา
เรียบร้อยรูน
ไม่เป็นไรภารกิจเรียบร้อยแล้วคุยกับตรงนี้เสร็จแล้ว
เราพาไปเอารูนหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องไปแล้วแค่พันห้าเองตรงนี้
เยอะนะ
โอ้รถนี้
โอ้โห โคตรถึกเลยอ่ะ โดดลงไปเหรอ
ค่อยๆนะ
ไปไหนเอ้ยไปไม่ได้ไม่มี
นี่
รูไม่กล้าลงอ่ะเลยแน่เลยว่ะ
ค่อยๆส่องอ่ะ
เอ้ยเรียบร้อย
มา มา เอา กูคนเดียวเอง
เก่งอ่ะ
เอาเดี๋ยวตก อืม จัด ไอ้
อ้าวตีลงแล้วเหรอ
อุ๊ยตายเลย
ตีลงไปแล้วเหรอ
วางไว้ไอ้นี่แล้วกัน
โอ้ตายเลย
อ่า
เลือดมันเหลือขีดเดียวยังตาย
อะไร วะ เรียกแล้วเดี๋ยวต้อง
ไม่กลัวหรอกเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันกระโดดข้ามนี่ไม่ได้เราก็ล่อมันฝั่งหนึ่ง พอตีฟันเสร็จเดี๋ยวมันหันหลังแล้วเข้าไปฟัน เห็นไหม
อืม เด็กใครวะ
มันก็ต้องเล็งนี่อยู่แล้วพอตีฟันแล้วมันค่อยไปเล็งตี แล้วเดี๋ยวนี่จัดการให้เอง อ่า
เจอบอสโหดตัวนี้อีก ค่อยๆเล็งเล็งไปที่ไอเนี่ยให้มันให้มัน ให้มันติดเสาอะ เล็งไปที่เสาอะ
ลงมาได้ไงวะ ลงยังไงอ่ะ
ลงมาที่เสาแล้วเดินเฉียงๆเขาอะ หนักตกแล้ว
โอ้ย
อะไรวะ
อ้าวตายแล้วเรียกไงอ่ะ
จ้องเอาใหม่เรียกใหม่
ตาย
อุ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเกือบด้องเลย
อ้อ
เอาตกเหรอ
ตกรีบไปช่วยตี
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยวิ่งไปช่วย
วันนี้จะได้คืบหน้าไหม
มาดิ ทำอะไรได้มาดิ
ตกมา
โดนแล้วตี
เกือบตาย
โอ้ยตาย
อ่า อะไรวะ เนี่ยแล้วก็เล็งเฉียงเฉียงอ่ะค่อยๆเดิน เล็งเฉียงเฉียง
เฉียงเฉียง
เหมือนทิ้งตัวลงมา
เกือบ ไปไหนวะ
ได้แป๊บนึงนะฮะ ต้องลงไปตรงนี้เหรอเป็นยังไงวะ ถ้าลงไปตรงนี้มันที่เดิมใช่ไหมเฮ้ยโดนบุกว่ะ
เออ อะไรไม่มี
ต้องลงข้างล่างนี่แน่เลยแต่ว่า
ไหน
ค่อย
เฮ้ยโหไม่ได้หรอก
ๆได้แต่ว่าเลื่อนรถ ตายแล้วเหรอ
ไม่ถ้าลงไปตายแน่เลย
เอ้าการเชื่อมต่อมีปัญหาคืออะไรวะเนี่ยลงมาลงลงได้ก็ลง
ลงนะ
แล้วไอ้คนมาบุกมันหลุดไปด้วยปะ
หลุด
อย่างเงี้ยเหรอ
หลุด ตีลงมาเร็ว
อุ้ยไอ้เชี่ยเกือบตายอย่าบอกนะมึงกระโดดตามลงมา
นี่ลงมาแล้วอ่ะ แล้วไงต่อตีอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ย
ก็อยู่ที่ตีให้ลงอ่ะ
อยู่ตรงไหนนะ
ที่ตีให้ลงอ่ะ อุ้ยตกเหว
จริงมันเนี่ย
อุ้ยเกือบ มันใช่เหรอวะ ให้มันมันให้มาทางนี้จริงเหรอวะ โอ้ต้องลงสองขั้นเนาะ มาแล้ว เอ้ย ตาย
อะไรวะไม่แล้วมันต้องไปทางไหนอ่ะ
อ้อตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงอาจจะไม่ต้องมาว่ะอาจจะผิดทางว่ะเดี๋ยวอ่ะไม่โดน
โอ้โห
อุ้ยไอ้เชี่ยโดนได้ไงวะล้มแล้ว ถึงหลอดเองเหรอโอ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด
ไม่รู้ กะแล้ว รอด
นั่นไงดองเลยนั่นน่ะครึ่งหลอดสู้ได้
โอ้โห
นะ ชนะใช่ไหม
โอ้โห โอ้ย โอ้ย
นะยัง
ยัง โอ้ย เย้
นะใช่ไหม
มาแล้วได้อะไรลองเมล็ดสีทองเม็ดหนึ่ง แค่เนี้ย แล้วไงอีก
แค่นั้นก็เยอะแล้ว แล้วก็เดินมันจะมีบันไดปีนขึ้นมาได้
ปีนไปถึงไหนเนี่ย
มันจะมาโผล่ตรงไหนมันจำไม่ได้
ออกมาแล้ว โดด จึง เสียบ โป๊ะ นี่ห้องเปิด
แล้ว
ตายแน่เลย เลือดไม่มี แล้วทำไงต่อ เลือดไม่มี
ตัวก็วาร์ปเลยก็ได้
อ่า เรียกเลยนะ
เลย เออนั่นแหละ
ให้มันรู้มันรู้
เลย
มันรู้ ได้น้อยกว่าหมีอีก
หนีก่อนหนีก่อน
หมีได้พันสามอ่ะ
คนบุกว่ะ
ตีอยู่ไหน
นี่อยู่นี่ทำไม
โอ้ยมันมาแล้วนู่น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 ตีเดี๋ยวปลานี่ใส่มันก่อน
ตีนด้วยนั่นน่ะ
คนเดิมไหมเนี่ย
มังกรไม่ค่อยเก่งมั้ง
นี่ไง มาเด้ เข้ามาเด้ มา
อุ้ยหนีใหญ่เลยเว้ย
มา
ไม่ต้องตาม
ไม่เก่ง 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 ตี ตีนี่ไม่เข้า
งั้นเรียบร้อยแล้วแหละ
มันตีตีนี่ไม่เข้าเลย
กะโหลก
นี่เกาะแบบ แล้วเอาระเบิดไฟปาใส่มันอะ ตุม <laughs> ได้ค่ะเรียกนิ้วงอ อุ้ย ได้รูนด้วย เจ็ดพันหกแล้ว
เขานี้มีของมั้ย
ได้แหละ อะไรไม่รู้
คุยกับไอ้คนนี้ใหม่มีมีห้องนี้ลองคุยกับมันใหม่
If you intend to challenge Godric, I ask you call upon me.
กอตริกอ๋อเออค่ะถูกเลียด
The rumors run foul with his deeds.
ขานค่าสายลมแปดเปื้อนเกิน ทน
I'm certain Father would permit me the
ให้ ช่วย กำลังเสริมให้เจ้าแน่ อ๋อเนี่ยขึ้นมาละ อัญเชิญ เนี่ย
เออเดี๋ยวเรียกใหม่เดี๋ยวกลับกลับมานี่ก่อนมานาหมด
เอา เออ อุ้ย มีสามคนคันนี้ชนะแล้วแหละ ใช่ปะ
มันนี่อยู่ไหนวะเนี่ย
อูนี่ดูเก่งมากเลยนักรบ เนเฟรีรูรู
โต๊ะ
มาเลย
โต๊ะลืมกินโต๊ะ
มาเลย
ลืมแล้วว่ามันการโจมตีมันยังไงวะลืมหมดแล้วลืมหมดแล้วตีกูด้วย
เก่งนี่ว่า ไอ้นั่นน่ะ อุ้ย เฮ้ย ติด
ไม่ตาย
ตาย
<laughs> นี่ขนาดสามคนนะเนี่ยไม่ไม่ได้ห้ามให้มันตายนะถ้ามันตายแล้วในเรื่องหลังๆมันมาช่วยไม่ได้แล้วนะ
มันเก่งขึ้นตามจำนวนป่าวะ
มองใครยังโดนอีกอุ้ยโคตรแรงเลยอ่า
เออ อุ้ย
รีบรีบรีบถล่มถล่มตี เออ อุ้ย
โดนมันทุบโดนเราด้วย
เรียกก่อน
โอ้ยโดนอีกอ่ะ หลบยังไงอะไฟอะ
โอ้ยอย่าดองอย่าดอง เกือบอุ้ยไม่มีอ๋อได้อยู่ทีนึง
โอ้ย
เอา ดอง ได้นี่หว่า
โอ้โหแล้วรูนอยู่ตรงมันเลย
เดี๋ยวล่อให้ก่อนมาอ่ะไปเก็บรูน
เข้าทีหลังแล้วนะ
เพื่อนล่อให้แล้วนะ
โอ้โห
เอ้ยอย่าตาย เดี๋ยวอ่า โดนว่ะ อุ้ยโดนอีกแล้ว อ
ตีออกมา
ุ้ยโดนอะไรวะหน้าเกือบด้อง เฮ้ย โอ้ไม่ได้นิดเดียวเอง
งานเข้า
ไม่ค่อยคุ้มเลย อุ้ยไอเชี่ยไม่ทัน
เฮ้ยหลบทันกระโดดหลบทัน
หลบทันแต่ไปข้างหลังมันไม่ทันอดตีฟรีเลย
โอ้ยโดนไฟอ่ะ ลบ
ยา แล้วทำอะไรพูดตาย โอ้ไม่รอดหรอกครับ เลือดก็จะด้องเลือดลดไปครึ่งหลอดเอง เรียบร้อย
เฮ้ย โอ้โห
เทคนิคอยู่เดี๋ยวบอกให้ ไอ้ ว้าไปนี่ก่อน ว้าไป โบสถ์แรกก่อนแล้วไปตีบวกอาวุธก่อนเหมือนตีเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ
เออ เนี่ย ยังไม่ด้องอีกเหรอ รีบเอาอาวุธออกมา เสริมพลังอาวุธ อ่าได้ละ
ตีได้บวกเท่าไหร่
บวกสี่
ขึ้นมาเท่าไหร่หนึ่งเองเหรอตีบวกหนึ่งมีผลเยอะกว่าอัพไอ้นี่อีก
เออ อ่าให้ไปไหน
ห้องห้องอะไรอ่ะ